กลับมาที่สนามมวยคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีนะครับ คะแนนคู่ที่สามของการถ่ายทอดสดนะครับ ชาติพิชิตเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนธนศักดิ์เขียบเกียรติเพชรไปด้วยคะแนน ประธานสุคนทปฏิภาคให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปด กิจจาดวงดาวพารัมนะครับให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบแปด ธินกรณพัทลุงให้แดงสี่สิบแปดน้ำเงินสี่สิบเก้า
ก็ไม่เอกฉันท์ครับสองต่อหนึ่งเสียงครับ ไม่แน่อาจจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับมวยคู่นี้เดินทางมาถึงมวยคู่รองของรายการครับ นักชกมุมแดงครับสิงห์ทอง ศิษย์กำนันประเสริฐครับหรือว่าสิงห์ทองสอยิ่งเจริญการช่างครับ เจอกับยอดชัย หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมครับ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ สิงห์ทองครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีจากสตึกบุรีรัมย์ครับ มีกำนันประเชกำนันประเสริฐเชยพุทธาครับเป็นหัวหน้าคณะชกมาหกสิบครั้งชนะสี่สิบห้าแพ้สิบห้าครับสามฟอร์มหลังก็แพ้น็อกห้าฉลามสิทธิ์ผู้พันตู่ครับแพ้คะแนนพรชัยน้อยที่เด็ดเก้าสิบเก้าล่าสุดครับชนะน็อกเชมวกเพชรจิตเมืองนนท์
ก็ โดนนับไปก่อนด้วยนะครับทางด้านของสิงห์ทองครับแล้วก็มาเบียดเอาชนะ ชโบกเพชรจิตเมืองนนท์ได้คืนส่วนคู่ชกของเขาวันนี้นะครับสุดยอดมวยฝีมืออีกคนหนึ่งครับยอดชัย หยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้า ขาดไปหนึ่งขีด นักชกวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรจากอำเภอเมืองอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ หัวหน้าคณะก็แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเทรนเนอร์ก็อูกุญแจ นักมวยในดวงใจนี่ก็ชอบลูกพี่ครับแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับซุปเปอร์สตาร์ซึ่งไปชกที่อิตาลีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สามฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้คะแนนขุนพลน้อยสิทธิ์แก้วประพลที่ลุมพินีครับแพ้ขุนพลน้อยสิทธิ์แก้วประพลที่คมชัดลึกอตกสามครับและล่าสุดครับ ชนะเทคนิคน็อกเอายกสี่ฟ้าขับดลอำนาจมวยไทยที่ลุมพินีครับ
เอาละครับยกที่หนึ่งคู่นี้เวทใหญ่ที่สุดในวันนี้ค่ำคืนนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ มวยจากเมืองบุรีรัมย์ครับกางเกงสีแดง สิงห์ทอง สอยิ่งเจริญการช่างแต่วันนี้ใช้สีเสื้อศิษย์กำนันประเสริฐ ทีมงานของตาลอฮาเล่แล้วครับ คุณสากลชัยฉิมพลีสอยิ่งเจริญการช่างเวทีมวยเชียงใหม่นู่นครับ
แล้วก็รางวัลเหมือนเดิมนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมอบผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไป หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทนะครับสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทขอบพระคุณนายห้างวินัยวีรผู้ชงนะครับที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมานะครับดูเดือดจากกาแฟโฟกัส สองพัน บาทนะครับคนละแล้วก็ยาบำรุงร่างกายมอบดูเดือดให้อีกคนละ ห้าพัน บาทครับ
ดูใจวัดระยะกันหน่อยครับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องทางบ้านที่เปิดนาว26 ชม ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ ทีเด็ดที่ขาดคู่นี้นี่ไม่เป็นสองรองคู่เมื่อกี้เลยนะครับ คู่ชาติพิชิตกับธนศักดิ์เชื่อแน่ว่าต้องมีอีกครั้งฮะที่ไหนเมื่อไหร่อาจจะเป็นที่นี่อีกก็ได้ครับติดตามชมครับ
ดูคู่นี้ครับมวยเวทใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับ แน่นอนว่าอาวุธที่ออกไปนี่ หนักแรงทุกลูกครับ สิงห์ทองเปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยครับถีบนำเข้าไป ยอดชัยนี่ก็ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ล่าสุดก็มาชกที่นี่ครับ แพ้ให้กับ ขุนพลน้อยครับแต่ว่าแพ้แบบสนุกครับ
สิงห์ทองประเภท บูสู้ระห่ำเดือดนะครับท้าดวลชนแรกนะครับเดินเปิดเกมครับ ยอดชัยก็รอดักจังหวะสองนะครับ นี่ครับออกแข้งซ้ายแหมมีไม่เยอะนะครับนักชกจากอุตรดิตถ์ครับถ้าเกิดบุรีรัมย์ว่าไปอย่างแต่นี่ถือว่าเป็นแหมหนึ่งเดียวที่ผมรู้จักนะตอนนี้นักชกดังจากเมืองอุตรดิตถ์
ก็นานๆครับ จะมีมวยทาง อุตรดิตถ์สายกลางเนี่ยครับภาคเหนือตอน แต่พะเยาขึ้นมาลำพูนขึ้นมาช่วงแพร่อุตรดิตถ์ช่วงนี้ครับเส้นนี้ฮะ เป็นจังหวัดท่องเที่ยวจังหวัดหนึ่งครับจังหวัดจังหวัดอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์นี่เขาบอกเมืองแม่ไม้นะมิสเตอร์ปอง
นะ แม่ไม้เยอะเหรอครับ
ครับ
เพราะอะไรครับ
ไม่ทราบว่าตำนานเขาพูดมาอย่างนั้นครับเมืองลับแล
อ๋อ
ทุเรียนก็อร่อยฮะ
ครับ
อุตรดิตถ์ครับ
อืมจะมาออกแข้งขวาครับไม่โดนนะครับยอดชัย หมดยกครับ พักก่อนครับ
สติมาปัญญามี
โอ้ย
สติมาปัญญามี
ท่อ พี วี ซี ต้องท่อน้ำไทย
กระบะที่ใช่ต้องแรงบิดสูงที่รอบต่ำ
ไฮลักซ์รีโวปฏิวัติเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี ให้แรงบิดสูงที่รอบต่ำสึกหรอน้อยทนทาน พลังแรงแรงมั่นใจ ลุยได้ทุกที่ ประหยัดสั่งได้ บรรทุกหนักแรงดีไม่มีตกทำรอบได้เยอะ
นี่แหละเครื่องยนต์ที่ใช่
เครื่องยนต์ จี ดี แรงทนคุ้มค่า
Hilux Revo ยิ่งใช้ยิ่งใช่
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
มาสู่ช่วงของการมอบรางวัลอีกครั้งนะครับเป็นรางวัลจากแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารนะครับผู้รักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมนะครับมอบรางวัลชนะน็อกคู่ต่อสู้และค่าสวัสดิการรักษาพยาบาลให้กับผู้บาดเจ็บแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทนะครับให้กับทางเพชรนาคาวอพอลำปางนะครับเย็บด้วยกันสี่เข็มเรียนเชิญคุณวสารสัตย์คุณวณิชนะครับเป็นผู้มอบนะครับณที่นี้ต้องขอบคุณนายห้างวินัยวีรพุชงมาด้วยนะครับที่สนับสนุนแม่ไม้มวยไทยมาตลอดนะครับช่วงนี้กลับไปพิธีกรสามท่านเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณแอนตาซินนะครับอยู่คู่กับสังคมมาอยู่คู่กับมวยไทยมาอย่างยาวนานนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้อง ขอบคุณทางด้านของทิฟฟี่ด้วยนะครับเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นด้ายตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวแอนตาซินเยลบรรเทาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวไดฟิลินใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาบริษัทอัมพลฟุตโปรเซสซิ่งจำกัดยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาเอพีตราเสือดาวและก็โปโลแรงทะลุพิกัดเครื่องยนต์และเครื่องมือการเกษตรปั๊มน้ำโปโลสินค้าคุณภาพนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป
สิงห์ทอง ศิษย์กำนันประเสริฐกางเกงสีแดงครับ น้ำเงินยอดชัย เป็นมวยเชิงชกสูงครับ สไตล์ถอดแบบของหัวหน้าค่ายก็คือแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ แต่ว่าสิงห์ทองนี่ประเภทเกียร์หลังถอยแล้วหกล้มครับ เกียร์หน้าหมัดหนักศอกคม หัวใจนั้นใหญ่กว่าตับครับสำหรับสิงห์ทองคนนี้ครับจากเมืองสตึกบุรีรัมย์
ยอดชัยนี่ซ้อมอยู่กับยอดมวยครับ ไม่ว่าจะเป็นแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าครับ ซ้อมด้วยกันครับก็ได้วิชาฝีมือมาเยอะแล้วครับ วันนี้รอติดตามกันว่าจะโชว์ได้ดีแค่ไหนครับ
รูปร่างแกเหมือนแสนชัยหน้าตาแกเหมือนสิงห์ดำฮะ
<laughs> ผสมผสานกันเลยอ่ะ อาจังหวะเตะขวาของสิงห์ดำแล้วครับ แต่ว่าสมองมวยของทางด้านแสนชัย สิงห์ทองไม่สนครับ
ก็พยายามจะเน้นที่หมัดครับทางด้านสิงห์ทอง เจาะยางขว้างกระจกครับ ตามสูตรเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่แรงพอครับยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ ยอดชัยนี่ก็พลิ้วไปเรื่อยครับ วงใน วงในตีกันไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
นะ อุ้ยซ้ายครับซี่โครงครับถีบซ้าย ฮุกซ้ายแล้วก็แข้งขวาครับทางด้านของเจ้ายอดชัยครับ เตะพยายามจะเตะพับนอกนะครับทางด้านของสิงห์ทองเตะไม่โดนครับอ่าสับขาไปครับยอดชัย หมัดหนึ่งสองครับแม่โดนอ้าวแลกกันแลกกันมาสิพยักหน้าเอาอีกทีสิเอาอีกทีแน่จริงเอาอีกที
โอ้โห โอ้โหวันนี้พี่น้องแฟนมวย ที่เปิดช่องนาวยี่สิบหกทีวีดิจิตอลของเราชมนี่ผมว่าคุ้มค่าจริงๆครับ นี่คือรายการมวยที่มีคุณภาพรายการมวยที่พี่น้องแฟนมวยติดตามชมกันมากที่สุดอีกรายการหนึ่งในช่วง สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที โดยประมาณครับ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ บอกได้เลยว่าห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับมา จบกันด้วยหมัดฮุกซ้ายของสิงห์ทองครับพักก่อนครับยกที่สอง
เจ็ด โปโลมีผลิตภัณฑ์คุณภาพเจ็ดคุ้มเครื่องมือเกษตรเครื่องมือทำความสะอาดปั๊มน้ำเครื่องเชื่อมปั๊มลมเครื่องมือก่อสร้างเครื่องมืออุตสาหกรรม
โปโลแรงทะลุพิกัดโดยเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ป
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาว ไทยนคร ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง ยาธาตุน้ำขาว ไทยนคร ติดบ้านไว้ กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาว ไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาที่สนามมวยคมชัดลึกนะครับต้องบอกว่ายามดีเรียกใช้ยามเจ็บใช่ก็ต้องรักษากันนะครับทางด้านของโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรแล้วก็คุณคำจันทร์ซาวคำเขตนะครับผู้บริหารของสนามมวยคมชัดลึกอตกสามนนทบุรีก็จะมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทางด้านของชัดชัดพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่มีอาการกรามหักนะครับจากการเจอศอกของเพชรไพลินศิษย์หนุ่มน้อยเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับเรียนเชิญมอบได้เลยครับ เนี่ยครับทางด้านของโปรโมเตอร์หนุ่มหล่อไฟแรงน้ำใจงามนะครับเดียเกียรติเพชรแล้วก็คุณคำจันทร์สาวคำเขตนะครับมอบให้กับชัดๆแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชัดๆนะครับรักษาตัวให้หายไวๆแล้วก็กลับมาชกให้กับแฟนหมัดมวยได้ชมกันหายไวๆครับชัดๆพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับตอนนี้ไปบนเวทีครับ
ครับอ่ะนั่นคือโปรโมเตอร์เดียของเราครับมอบให้ ทางด้านชัดๆครับแล้วก็โปรโมเตอร์เดียของเราก็จะไปร่วมจัดศึกปูนเสือสัญจรที่สปป.ลาววันเสาร์ที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ที่ศูนย์แสดงสินค้าไอเทคมอลล์ชั้นเจ็ดห้องติดแอร์เย็นฉ่ำสบายครับถ่ายทอดสดของทีวีช่องสปป.ลาวคือ เอ็ม วี ครับ นะที่สปป.ลาวตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งสปป.ลาวและทั้งในประเทศไทยก็ชมได้ครับในประเทศไทยของเราชมได้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่องสามสองเก้าครับ ไอเดีย เซ ช่องสองศูนย์สี่ Info เซ ช่องสองศูนย์สองเรียกว่าชมชมได้หลายช่องทีเดียวครับช่อง True ช่องสองสี่หนึ่ง ไอ พี เอ็ม สองศูนย์เก้า พี เอส ไอ ช่องหกสิบหกและช่องสามศูนย์เก้าครับ
ก็พูดถึงชัดๆนี่อัปเดตอาการนิดนึงครับหลังจากที่โดนทางด้านเพชรไพลินศิษย์บ้านสร้างฟันศอกจนกรามหัก หมอก็ให้พักสามเดือนนะฮะตอนนี้อาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับ เชื่อว่าอีกไม่นานกลับมาชกได้ปกติแน่นอนครับ อ่าบนเวทีครับ ตอนนี้นี่บวกศอกกันเลยครับโอ้โหทั้งศอกทั้งหมัดครับ อ่าแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นช็อตเด็ดครับ วงในพยายามขวางหน้าครับยอดชัย สิงห์ทองเดินต่อครับหัวแข้งขวานำเข้าไป ขวาคืนครับโอ้โหเตะแน่นด้วยครับแข้งขวาของยอดชัย
เริ่มเดือดแล้วนะครับตอนนี้ครับโอ้ยเสียบขวาครับทางด้านของสิงห์ทองยอดชัยพยายามนี่ครับกดแขนไม่ยอมให้ขึ้นขอเอาขึ้นได้แล้วครับสิงห์ทองครับขึ้นได้แล้วก็เสียบขวาแล้วก็คาครับกรรมการประธานครับแยกออกมา
เรียกว่าเป็นเข่ายัดไส้ครับ เสียบขึ้นแล้วก็ขวางเอาไว้ครับ มวยยุคใหม่นี่จะมีเข่ายัดไส้ขึ้นมาครับ ในสมัยอดีตเมื่อประมาณสี่สิบปีย้อนหลังนี่ยังไม่ค่อยมีครับประเภทเข่ายัดไส้ครับ มายุคหลังๆนี่เป็นอีก จังหวะหนึ่งที่นักมวยทุกค่ายต้องมีแล้วต้องทำได้ด้วยครับ สิงห์ทองเข้าไปเข้ากระทุ้งเข่าตรงๆครับ ข้างบนไม่สนแต่สนข้างล่างอย่างเดียวสิงห์ทอง
แกเดินตลอดจริงๆครับสิงห์ทอง นี่ครับอุ้ยศอกขวาครับ โดนครับยังไม่แรงพอ ยอดชัยพยายามไล่แขนเสียบเข่าโต้คืนครับ สิงห์ทองก็ดันครับดันแล้วก็หาจังหวะหาจังหวะเสียบเข่าครับ
โอ้โหวันนี้คู่มวยของเราแต่ละคู่นี่ต้องบอกว่าคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับ ผ่านไปสามคู่ดูดีมากๆและคู่นี้ก็โอ้โหยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ
ครับ แต่เดี๋ยวคู่หน้าก็เป็นกาก้ากับซุปเปอร์เจ๋งโอ้โหสุดยอดหมดไปเลยครับวันนี้ ชื่นชมโปรโมเตอร์ครับเดียร์เกียรติเพชรวันนี้รังสรรค์ได้สุดยอดครับ แต่ว่าลุ้นคู่นี้ก่อนยกที่สามอยู่ครับ สิงห์ทองกับทางด้านยอดชัย
ตอนนี้เกาะติดคิดตังแล้วครับสิงห์ทองเน้นวงในครับ นี่ครับ แกล็อกแล้วก็เสียบยัดไส้เข้าไปครับ
อ่า
เสียบตรงๆนั่นแหละครับ
ถ้าเกิดคิดคิดตังค์ไม่ได้ก็ต้องจ่ายตังค์เขาละครับสิงห์ทองเสียบซ้ายครับขวาง ดันครับ ขวางดันแทงขวาครับ โอ้โหแล้ว ยังไงอืมตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
หมดยกที่สามครับ เกมแล้วหนักขึ้นแรงขึ้นตามลำดับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา
มิตซูบิชิไทรทันพันเข้มกล้าขีดสุดกล้าเพิ่มประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม ปี กล้าประกันคุณภาพ ห้า ปี กล้าฟรีค่าแรงเช็คระยะ ห้า ปี กล้าให้มิตซูบิชิทุกคันถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
สติมาปัญญามี สติมาปัญญามี
ท่อ พี วี ซี ต้องท่อน้ำไทย
ขอบคุณท่อน้ำไทยนะครับภาพสวยๆนะครับ ในยกที่สามที่ผ่านมานะครับ ยอดชัยก็โต้ได้สนุกสิงห์ทองก็เสียบได้สวยนะครับเนี่ยครับ ก็เก่งใครเก่งมันแหละครับคนหนึ่งชอบนอกคนหนึ่งชอบในครับขอบคุณท่อน้ำไทยครับแล้วก็ขอบคุณนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกก ยาสตรีแพนเค้กมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปครับสีโอเรนเตนตอบโจทย์ได้ทั้งทาภายนอกทาภายในทาไม้ทาเหล็กโดยเสียต้น ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม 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 ปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาบำรุงร่างกายแก้คูแก้คูสู้ไม่ถอยโตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคต ถ้าเกิดคิดถึงโตโยต้าก็ต้องคิดถึงเคมอเตอร์แหละครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ถึง แปด ปีด้วยกันนะครับโทรเลยครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์
ยกที่สี่ครับ สิงห์ทองแดงครับน้ำเงินยอดชัย เกมนั้นขับเคี่ยวกันมาแบบคนละช็อตเลยครับ คู่นี้สามยกที่ผ่านมาแต่นี่ยกสี่แล้ว ทางด้านยอดแสนชัยพยายามเร่งเกมขึ้นมา เอาคลุกวงในครับแทงและขวางเอาไว้
เอาละครับยกนี้เร่งออกอาวุธมากขึ้นครับยอดชัยหวดแข้งขวาครับ ถึงแม้จะโดนฟันศอกปากแตกแต่ว่ายกนี้ฮึดสู้ครับบวกศอกสู้ครับ
โอ้โหศอกขวาเมื่อสักครู่นะเต็มขมับเลยนะครับแต่ว่าสิงห์ทองนี่มนุษย์เหล็กจริงๆครับ โอ้กรรมการแยกออกมาครับต้องขยันแล้วนะครับทางด้านของยอดชัยครับไอ้ไฟที่แพ้ที่นี่ยังเอ้าเนี่ยครับศอกขวาครับโอ้โหแล้วก็เสียบซ้ายครับถึงกับสุดไปลุกขึ้นมาได้ครับแล้วหมัดศอกครับ
โอ้
ศอกขวา
โอ้โหดูครับ
แข้งขวาครับโยนเข่าขวาคืนครับสิงห์ทองครับ
กินเหล็กกินไหลจริงๆครับกางเกงสีแดงสิงห์ทอง นึกว่าแกจะทิ้งตัวทรุดลงไปแล้วเมื่อกี้ฮะยังลุกขึ้นได้ครับ โดนศอกแล้วก็โดนเข่าตอนนี้สิงห์ทอง เอาหัวใจเข้าวัดแล้วก็ แลกกันเลยครับแบบใครดีใครอยู่นี่ฮะล้มลงทั้งคู่เอาลุกช้าแล้วครับยอดแสนชัยลุกช้า สิงห์ทองฮึดขึ้นมาต่อยต่อยทอง อย่ายุบนะยอดแสนชัย
เอาพยายามจะเอาคืนครับวงใน
ยอดชัยอย่ายุบนะยอดชัย
ตอนนี้ช้าไม่ได้แล้วครับ ทางด้านสิงห์ทอง โดนศอกเมาครับ ปลายยกจะเข้าไปตีแต่ว่าโดนกันซะแล้วครับ
พยายามเน้นอยู่ทุกลูกนะครับศอกขวาของยอดชัยแล้วก็ประสบความสำเร็จครับ อย่างที่บอกไปว่า โป๊กแรกนี่โอ้โหแกทนได้นี่สุดยอดเลยนะครับสิงห์ทองแต่ว่าทีที่สองนี่แหมสุดเลยครับ
จังหวะ หักศอกตอนนี้เกมตั้งรับแล้วครับทางด้านยอดชัย ออกมาไม่ปะทะแล้ว คอยแทงคอยดักคอยโต้คอยเถียงแล้วก็คุมสถานการณ์ประคองไปก่อนในยกนี้ฮะ หลังจากหนึ่งนาทีแรกนี้โชว์ แม่ไม้มวยไทยได้ดีเหลือเกิน
ต้องบอกว่าเป็นศอกเปลี่ยนเกมเลยครับเอามีฮึดขึ้นมาอีกแล้วครับปลายยกของทางด้านสิงห์ทอง พยายามจะเข้าไปปั้มในครับ
เอาละครับ
ตีไม่ได้ไม่ได้ครับ
ต้องฮึดแล้วครับต้องฮึดครับเอาเสียบซ้ายครับสิงห์ทองครับเสียบขวาครับ พยายามกัดฟันสุดชีวิตครับ
อ๋อทำท่าจะเหยียบคันเร่งขึ้นมาได้อีกครับสิงห์ทอง ดันดันเข้าไปขวางขวางตีเขาเข้าไปซ้ายขวาเลย อ้าวเข้าไป โอ้โห ไม่มีไม่มีปิดกล่องครับคู่นี้
เสียงเชียร์ยังดังอยู่ครับ
ตะเกียงทำท่าจะดับวูบไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ลุกโชนขึ้นมาอีกสิงห์ทอง โอ้โหต้องดูกันถึงยกห้าแล้วครับ อ่าเป็นไปได้หมดแล้วครับพักให้น้ำก่อนยกที่สี่
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวมและช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
เรารู้ว่าความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันไป เพราะความสุขเกิดขึ้นได้ทุกวัน เมื่อปวดศีรษะบรรเทาด้วยไทลินอลห้าร้อย ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม ไทลินอลห้าร้อย ผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่คนไทยมา ยี่สิบ ปี อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับนี่ครับจังหวะถีบซ้ายของยอดชัยแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้ายครับแต่ว่าลูกนี้นี่ก้นจำเบ้าไปก่อน ศอกขวาเนี่ยครับ ศอกขวาศอกนี้ทนอยู่ได้นะครับดูฮะเต็มเต็มเลยครับสิงห์ทองครับ ก่อนที่จะมาโดนอีกดอกหนึ่งถึงกับก้นเตี้ยไปแล้วครับเจอเข่าซ้ายตามครับ ลุกขึ้นมาเร็วกรรมการไม่นับ
หลังจากนั้นนี้ก็มาเร่งครับในช่วงปลายยกครับ ปั๊มตีแล้วก็มีฟันศอกครับเสียงเชียร์กลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านสิงห์ทอง
ครับ ขอบคุณน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพอนะครับแซ่บจิ๊บจัดโดนใจนะครับยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนนะครับโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นชุดกีฬากีฬานะครับผู้นำระบบดิจิตอลปรินติ้งตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดสจสมคิดมากวงและกาแฟโฟกัสสจตีไพฑูรย์จันแจ่มครับยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวครับบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยหมอเหรียญคามบุตรและอุปกรณ์มวยท็อปคิง
โอ้โห สามนาทีต่อไปนี้ครับ เป็นยกชี้ชะตาว่ากันอย่างนั้นเลยครับ โอ้โหสี่ยกนี่ออกอาวุธดันได้คุณภาพจริงๆเอายกที่ห้าสิงห์ทองแดงครับน้ำเงินยอดชัย
เราต้องเดินต่อแล้วครับสิงห์ทองอ้าวแม่โดนแข้งครับจับใน จับในพยายามจะหาหาเหลี่ยมตีครับ เสียบเขาได้หนึ่งทีครับ เอาละครับ ยังต้องเร่งอยู่ครับสิงห์ทอง
แข้งซ้ายยอดชัยโอ้โหเจอแข้งขวาของสิงห์ทองครับ แข้งขวามาขวามาครับยอดชัยครับ สิงห์ทองฮุกซ้าย แข้งขวาครับแข้งขวาครับยอดชัยนี่ยกบังครับ
ก็ถือว่าสิงห์ทองในยกนี้ต้องเร่งเต็มสตรีมนะครับ เพราะว่ายกสี่นี้แกไปพลาดครับแต่ว่า อะไรก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าช่วงปลายยกสี่ก็สิงห์ทองก็เร่งได้ขึ้นมา เอาพลิก ไอ้เข้าไปครับ อ่า
พยายามจะรวบครับรวบ ถ่วงเวลาครับทางด้านยอดชัยแข้งขวาไว้โดนครับ สิงห์ทองเด้งต้องเร่งให้ได้ตลอดครับแหมช้าไม่ได้เลยครับตอนนี้ อ้าวยังไงครับ พยายามพยายามโยกครับ แหมช้าไปหน่อยหรือเปล่าครับ ตอนนี้รวบแล้วครับ
อ่าตีซ้ายได้ก่อนจากนะครับกรรมการแยกครับประธานสุคนทปฏิภาค สิงห์ทองแข้งขวาของยอดชัยครับแข้งขวาหลุดครับทางด้านของสิงห์ทอง โยกเข้าไปครับยังมีโอกาสนะครับเวลายังเหลือเยอะทีเดียวครับ
สิงห์ทองเองก็ต้องเร่งครับไม่คิดช้าครับ ต้องคิดไวทำไว เพราะว่า ยกที่ สี่นี่ลูกชัดเจนของทางด้านแสนชัยนี่เขายังมีค้ำอยู่ ฉะนั้นต้องทำให้เห็นยกนี้ครับ
ยังขาดความต่อเนื่องครับทางด้านสิงห์ทอง อ่ะ ตอนนี้โชว์ลีลาสเต็ปเท้าแล้วครับยอดชัย สิงห์ทองเหมือนว่าจะช้าลงไปครับตอนนี้แข้งขวาติดบังครับ
อ่า
และยอดชัยนี่เป็นมวยเชิงสูงอยู่แล้วด้วยครับ สิงห์ทองครับแม่ต่อยลำตัวครับแต่ว่าแม่เข่านี่แกก็ชักจะล้าลงไปนะครับต้องไปเกี่ยวเชือกแล้วได้ยิงตีครับ อย่างนี้ไม่ได้ครับ
อ่า ไปคิดนานอย่างนี้ยอดแสนชัยก็สบายๆแล้วครับเห็นหมด คือคิดช้าครับพอคิดช้าก็เห็นหมดครับ นี่ครับ เอาฮะยกสุดท้าย
นี่ครับพยายามมันทุกอย่างครับนักมวยครับ คือขึ้นไปบนเวทีไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้นะครับใส่เต็มที่นะครับน่าชื่นชมหัวใจนะครับ หมัดขวาซ้ายขวายอดชัยครับนี่หมัดซ้ายของสิงห์ทองครับเนี่ยครับ เนี่ยครับไม่รู้จะมีกี่ก๊อกกี่ก๊อกแกงัดมาหมดแล้วนะครับตอนนี้สู้ด้วยหัวใจจริงๆครับสิงห์ทองครับสุดยอดจริงๆฮะ
ที่พยายามจะหาลูกเข้าโกฮะแต่ว่ายังหาไม่เจอครับ ลูกชุดเข้าโกของสิงห์ทองเท่านั้นครับตอนนี้ อืมด้วยหัวใจเลยครับหมดเกลี้ยงแต่ว่าลูกขึ้นนี่ดีมากครับ จบแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้าย
ก็พยายามเต็มที่แล้วครับสิงห์ทอง จุดพลิกผันก็ยกสี่นี่แหละครับโดนศอกเมาครับ สุดท้ายครับ ไล่ไม่ทันครับ
กรรมการชูมือไปที่ทางด้านของยอดชัย แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสิงห์ทองศิษย์กำนันประเสริฐแบบที่ต้อง บอกว่าน่าปรบมือให้กับทั้งคู่เลยทีเดียวครับ